ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะมาเล่นเกมอะไรสักอย่างเนี่ย ลืมชื่อไปแล้ว ก็ เล่น
อีเค อะไร
ไม่รู้นะกี่ part จะจบ
อีเคอะไรงับแล้ว
ในซีรีส์นี้ก็ซีรีส์เอาชีวิตรอดแต่คนละไม่ใช่ Minecraft นะ มันชื่ออะไรวะลืม เดี๋ยวให้ชื่อเกมไว้ใต้ลิงก์แล้วกัน ไปอย่างแรกตัดไม้
ช่วยด้วย อันนี้เล่นเกมนี้ด้วยนะ แต่อยู่ไกลนะมั้งเนาะ
ทุบ
เกิดคนละที่กัน
ทุบ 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 ทุบ
บ้างโอ้โห
ทุบ
โอ้โห
ทุบ
โอ้โห
ทุบฟลิกอยู่ไหนวะอยู่นู่นอีกไกลเลย
แล้วว่า
ทุบ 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 แล้ววายไปไหนแล้ว
เปล่าไปอะไรตรงนู้น
เอ้าโง่ไง
เอา
ทุบ
ดู
ทุบ
ดูพิธีดูพิธี
ทุบ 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 เย่ได้แล้ว อย่าลืมเชือก
โอ้ กระดูก
เสร็จครับ เสร็จแล้วชาวป่า เราเป็นชาวป่าซาไกอ่ะ เก็บหินที่เอ้ยไม่ใช่ตียาติเก็
ดีเหรอ
บหิน เราต้องหาหลักแหล่งที่จะอยู่
มาแล้วอุ้ยหนี
เอาสวัสดีฟเล็ก
โอ้โห เอ้ยดูดูดูเอ้ยดูดูดูหินดูหินดูหินดูดูดู ดูดู
ดูคิงดูคิง
ดู
โอ้จระเข้
ดู
ดูหน้าตาจระเข้ไว้นะครับท่านผู้ชม มันวิ่งไปกัดมันเลยโดนหนีดิ
เฮ้ยบาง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 
หนีดิ
จระเข้ยังไม่มีตาด้วย
โอ้ข้างหน้าก็มี
บางจระเข้ไม่มีหน้า
วายแล้ววายแล้ว
ไม่มีหน้าตา
วายแล้ววายจำแล้วจำแล้วจำอ๋อโดนกัด
โอ้ยจระเข้ จระเข้
บ่อน้ำดูโด แล้วอ้อยโดนกัดอีกโอ้โห เราจะตายไม่ได้
เราจะตายได้
ตายได้ไปตายเลย
ไม่อยากตาย
ตามเอาฟลิกหายไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะจระเข้ตึมเลย
ว่ายงู โอ้โห
หาหลักแรงอยู่ก่อน
อุ้ยไปทางนู้นก่อน
หลักแรงหลักแรงหลักแรง
บาง นี่มันก็เก็บได้ตัวเล็กหนึ่งตัวเล็กที่มันนอนอยู่อ่ะ มันก็เก็บไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เย
ไม่อยู่แล้วฟเล็กไปแล้วนะ
้ ได้สัตว์เลี้ยงแล้ว
เลี้ยงอะไร ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราจะมาเล่นให้ดูเป็น
ได้สัตว์เลี้ยงแล้ว
part แรก
เย้
ไม่ต่ำกว่า15เอ้ยต่ำกว่า15นาทีน่าจะเลิก
เพราะเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้
ใช่มันลงคลิปเกิน15นาทีไม่ได้
งูเห่า อุ้ยแล
แวบแวบ่แวบ แวบแวบ เฮ้ยทำไมเจอแต่ที่เกิดซอมบี้วะ
ใครเอ้ยบ้าง
นี่ถ้าท่านผู้ชมใครเคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้ว่าตรงนี้เป็นที่เกิดซอมบี้
ใครรู้ว่าหาแร่เหล็กแล้วก็เผาเป็นแท่งได้ยังไงก็บอกเลยนะครับ
ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะถ้ารู้ว่าเผาแร่เหล็กอะไอ้พวกแร่พวกเนี้ยทำไง
แล้วก็
แต่อย่างที่ว่าหนีก่อน
หาไอ้นั่นได้ยังไงนั่นมันอะไรวะ สีแดงอะ
จุดเกิดซอมบี้อยู่ใกล้ๆเราต้องอยู่ห่างซอมบี้ไว้
นั่นมันก็ หา
ห่างหา
เฮ้ยบัง
จุดเกิดซอมบี้ก่อน
มา
ว่าจุดเกิดซอมบี้
เปิดประตู เฮ้ย อีกตัว เก็บ
จุดเกิดซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เกิดซอมบี้ซอมบี้โอ้โหหมูป่าไล่ วิ่งแป๊บ
มังหมูปลาตัวเล็กอะบังเก็บได้
ดูคิง วิ่ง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  เงียบ
แล้วหมูป่าตัวเล็กบังเก็บได้ตัวใหญ่เก็บไม่ได้หมาป่าก็เหมือนกันแหละ ตัว
เก็บงูแม่งเลย
อุ้ย
ช่างมัน
โอเคเรียบร้อยเก็บ
โอ้หมาป่ากำลังกินเนื้อ
ทุบ
เอ้ยหมูป่าเก็บ หมูป่าหมูป่าเก็บ
เก็บไปเยอะๆเก็บไปเยอะๆ
เอ้ยเราบ้านอยู่ไหนดิ เป็นหลักเป็นแหล่งตรง
นี่คนมานานมาก
เนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละ น่าอยู่ที่สุด เอาไม้ตัดไม้
โหโคตรน่าอยู่
น่าอยู่ตีสัตว์ให้ตายให้หมดดิ
นี่
โอ้ยวางหมูตาย่
นี
เอาหมูแม่งไม่ตายด้วยว่ะ
เก็บ
บ่อน้ำ
อุ้ยมาไข่โด
เอาอุตส่าห์ตัดตรงนี้ ไม่เป็นไรตัดใหม่ก็ได้
เก็บเยอะ
บูยอบูยอบูยออ๋อบูยออ๋อยอ คนป่าสกายตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้โอ้ย
อ้าววิ่งแล้ว
หมูป่าตีแม่งเลย มีไม้กระบองยังนายตีหมูป่าแล้วตี
ยัง เป็น แล้วก็ต้อง
ครับกระบองให้แล้ว
ทุบ
เอาไป
เย้ยังขอขวานให้ หาขวานนะก็บองไปตีหัวซอมบี้เล่นดีกว่า
เอามาลูกหนึ่ง เฮืออิ่มเลย อ้าวนี่กระบองใครล่ะเนี่ย กระบอง โอ้เลอเลย
บางนี่ใช่จระเข้นอนปะ
คงจะอันนี้คืออะไรเนี่ย เก็บมา
โอ้โหนี่ชัดเจนจระเข้นอน
ไม่รู้ทำอะไรได้ เก็บมาแล้วกัน
อุ้ย
อย่างแรกที่เราจะคราฟตกคราฟอยู่แล้ว ไม้ไม่มี
ทุบ
จำได้ว่าตัดไม้มาเยอะ
ทุบ ทุบ
รู้แล้วไม้ลิกแมงโดไปนี่ว่า
แม่มะพร้าว
ขุด ไปตัดดิ แป๊บนึงวางตรงนี้ก่อน แล้วก็ตัดใหม่ ตัด
เรื่องไม่ต้อง
ตัด
บางเรื่องไม่ต้องตัดไอ้ไม่ต้องตัดต้นมะพร้าวหรอกมั้ง
ตัด ตัด ตัด
เพราะมันดอกมะพร้าวให้กลายเป็นน้ำ
ตัด
ล้อเล่น
เก็บเก็บ
หมายถึงแบบ กินมะพร้าวน้ำแล้วน้ำเพิ่ม ดี
จุดเกิดซอมบี้อยู่ตรงไหนนะ แถวไหนวะ
อยากรู้แล้วทุบไอ้นี่ได้ยังไงอะทุบยังไงอะไอ้ซอมบี้แล้วมันก็
ซอมบี้ทุบได้
ไอ้นี่ที่เรียกซอมบี้อะ
อ๋อที่เรียกซอมบี้ไม่รู้มันทุบไม่ได้มั้ง
พ่อมีพลังอยู่ เดี๋ยวเอาป้อมไปวางใกล้ๆ
ซีรีส์นี้ไม่รู้จะจบตอนไหนนะ วางในแถวไหนดีตรงนี้แหละ เราไม่เรื่องมาก
เก็บก่อน แตะ แตะ โตะ แตะ แตะ แตะแตะ
ไม้แหลมไม้แหลม
เก็บ เก็บ
ทุบเอง
เดี๋ยวดูที่ทำอะไร ต้องทำอย่างนี
ได้แล้ว
้ ต้องเอาไม้แหลมเยอะๆ ถึงจะหาไม้แหลมเยอะๆนะ ต้องไม้แหลม
ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่า ก็คนป่าตัดไม้ตัดไม้สร้างบ้าน
ไม้ไปแยกกันดีกว่า
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เก็บ
นี่มาแยกกัน นี่ไม้เอาไม้แยกกันเอาไว้ก่อนนี่
เก็บ ไปไป
ว่าเดี๋ยวมันงงแล้วมั้งนะ เดี๋ยวเก็บไปทำไม้อย่างอื่นมันงง ต้องแยกกันหน่อย
โอ้ย ไม่ลืมมาสร้างไงวะ
เฮ้ยอันนี้สร้างอันนี้มัน นี่ชิดเกิน
ไฟหนังโอเคมีหนัง มันมีหนังมันก็ต้องมีไฟ
ไม้ที่เหลือทิ้งเอาไว้เนี่ยแหละให้บังมาเก็บเอา
ไฟครับยังไงวะอ๋อ
บัง
เล็กมีพุ่มหญ้าไหม
พุ่มหญ้าเหรอนี่อยู่ตรงนู้นนู่น
ป้าป้าป้าอุ้งก็อุ้งก็
ไม่ใช่อยู่ตรงนู้น
อุ้งก็อุ้งก็ เก็บ เก็บ ไปแล้ว
พุ่มหญ้านี่มันก็สำคัญเนาะ เลี้ยงหมูไว้ตรงไหนดี
อย่าเพิ่งเลี้ยงนะ
กระต่ายหน้าทุบตาย
เก็บ
นั่น
ดีกว่า
ครับ
เรียบร้อย แผนที่มาเปิดแล้ว
อุกาอุกา
โอ้อะไรเนี่ย ทำไม
หรือชอบมีอะไรขึ้นตรงหน้าจอตลอด
อ๋อ
เจ๊เต็มแล้ว วิ่งได้ตามสะดวก
ตรงเนี้ยแหละน่าอยู่จริงๆ
อ้า อ้า อ้า
เดิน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 
หมูป่ากาไก่ จะตีหมูตาย
น่าจะไม่มีอะไรสร้างบ้านตรงนี้แหละ
เอาไว้หมู เอ้ยหมูเละ
ตอนนี้ก็เฟลิกเป็นผู้รังแกหมู
อย่าฆ่าอย่าเพิ่งนี่จะเก็บก่อน นี่เก็บไว้ในกระเพาะ
สร้างแถวไหนดีเนี่ย
เอ้ย
ป่าตากอย
นี่ต้องหาอาหารมาเยอะๆอาหารที่เป็นแหล่งเนื้ออาหาร
กระเป๋าแป๊บ
เย้หมูป่า งานนี้ได้หมูป่าเยอะๆแน่เลย ตีจระเข้ตายเลย เย้จระเข้หลับต่อเนาะหลับจมกองเลือดเนาะ ตีกระดูกแตก
เราต้องการป้อมที่ใหญ่มากๆ ไปไปไป
อุ้ยหินแถวนี้เยอะ
ขุดหินมาให้ได้เยอะๆ
โอ้จะตายแล้วเฮลมี เฮลเฮลเฮลมี เราจ้างตรงนี้ดีกว่า ตรงที่บางเอา มันมีน้ำด้วย ถ้าเป็นอย่างก็เป็น
เราจะย้ายบ้านกันแล้ว
บะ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 
ย้ายบ้านดีไหม
เฮ้ยตรงนี้แหละโล่งน่าอยู่
ไปอยู่แถวๆเกาะตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ยวงให้ดูแล้วเนี่ย เอาไหม เฮ้ยตรงเนี้ยก็ได้มั้ง น่าจะได้ดูว่าไม่ได้วะ ตรงเนี้ยแหละ ไม่ต้องมากมาย
ไม่ต้องเรื่องมาก
มีลูกหมูด้วยเก็บก่อน
อุ้ยแอปเปิ้ลบางแอปเปิ้ลตกอยู่บนต้นไม้
ยอเป็นยอเก็บ จะมืดแล้ว
อยากสร้างคลังหมู
เราต้องการสร้างอะไรอีก
การสร้างคลังหมู
อ๋อ
เดี๋ยวไปต่อย
มีคลังหมูด้วย
คลังฆ่าหมูไง เห็นปะ
ว่าแล้วทำไมคาไม่ได้เชือกหมด นี่ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ได้หอกมาจิ้ม ไปเอากระบองมั่ง
ครับไม่แบบนี้
นายเอากระบองไหมอ่ะ
เนี่ยครับ เฮ้ยน้อยจังนะ
ต้องทำปราสาทยังไง
ดูดิครับจะเกียน เย้
ไอ้ลิกเป็นบ้าเว้ย
เปล่า ไปแล้ว เราจะคราฟตรงไหนล่ะ ไอ
โอ้โหเก็บได้ด้วย
ที่ขังหมู ที่ขังหมูร้องออดๆเถอะ
นี่ลิกดูนี่นี่วางได้ด้วย ตัด ตัด แล้วมันก็หาย ทำเพื่ออะไร
บัง
ฮะ
อันนี้อย่าเอานะอย่าเพิ่งเอานะเดี๋ยวขอตะกอง
กิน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 
เฮ้ยอย่ากินหมดดิ
ยังไม่ได้กินเลย
เหลือเฟือมั่งบัง
ยังไม่ได้กินเลย
อาหารอ่ะ แหมมีจำกัดเข้าใจไหม
โอ้ย เราจะสร้างบ้านแถวๆนี้แหละ
แหมแค่นี้พอ
ต้องตัดไม้หมด
มะพร้าวก็เป็นของกินกินไป
ตัด
มะพร้าวกินได้แต่เนื้อกองไว้ตรงนั้นก่อน
ตัด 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 ตัด
ซี่โครง
ตัดนะครับตัดนะครับ ตัดนะ
ทุบครับทุบครับ
ตัดนะ ตัด ตัด
เดี๋ยวทุบให้แบนให้
ตัด
ทุบให้เดี๋ยวทุบให้มันแบนให้
ตัด ตัด ถุงแผ่นก็พอนะ ตัดตัด ตัดโคมซะ มันจะมืดแล้ว
เอาคนหน้าตอนมืดมีอะไร
ไม่มีอะไรมั้ง
มีแต่มืดเลย
โอ้ไม่ ตัด ตัด แตก ตัด ตัด ชีวิตมีแต่ตัด
ชีวิตมีแต่ตัด
เดี๋ยวพักไว้ก่อนเพียงเท่านี้ก็ นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
เก็บ